ค่ะ สวัสดีผู้ฟังแล้วก็พี่ๆอีกครั้งนึงนะคะ วันนี้พิงค์มาแทนจุ๊บแจงค่ะ เออหนังสือที่เอามาฝากนะคะ จะชื่อพลังพลิกชีวิตของกิจวัตรยามเย็นค่ะ ซึ่งเอ่อสนใจเพราะว่าตอนแรกก็คือเป็น เอ่อการจัดการเวลานะคะ ในหนังสือเล่มนี้มีสิ่งที่น่าสนใจในส่วนหนึ่งนะคะ ที่ยกมาฝากก็คือมีคำถามว่า work life balance ของเราเนี่ยค่ะเอ่อเราเข้าใจคำว่า work แต่ว่าคำว่า life ในแต่ละคนเนี่ยคือเข้าใจกันว่ายังไงบ้างนะคะ โดยในหนังสือก็จะบอกว่าเอ่อคำว่า life ในแต่ละคนคือการใช้ชีวิต แต่ว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันคือการที่เรามีเวลาว่างดู Netflix หรือว่านอนเฉยๆค่ะ แต่ว่าเอ่อสำหรับบางคนนะคะ ก็รู้สึกว่าการใช้เวลาให้คุ้มค่าเนี่ยค่ะ คือการคือคำว่า life ในของเขานะคะ หนังสือเล่มนี้ก็จะช่วยบอกว่าเราจะสามารถที่จะจัดการวันเวลายังไงในช่วงตอนเย็นของวันธรรมดา อย่างเช่นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ที่เราทำแต่งานอย่างเดียวนะคะ โดยมีคำถามในบทแรกๆว่าจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์วันธรรมดาจะทำแต่งานอย่างเดียวจริงๆเหรอ ค่ะ ก็เลยมีคำถามที่ในบทนี้นะคะ เขามีคำถามเราถึงกี่คำถามค่ะ พิงจะสรุปเป็นคำถามสี่คำถามให้ฟังก่อนนะคะ คำถามแรกก็คือมีคำถามที่ว่า ถ้าไม่ใช่วันหยุดจะทำสิ่งที่ชอบไม่ได้เหรอ สองก็คือ ถ้าทำงานนี้ไปตลอดชีวิต ฉันจะมีความสุขไหม คำถามที่สามคือ แค่เงินเดือนเพียงอย่างเดียวจะวาดอนาคตได้หรือ และคำถามที่สี่ก็คือ ถ้าลาออกแล้วจะได้ทำสิ่งที่ชอบไหม เรามาขยายความกันนิดนึงนะคะ คำถามแรกคือ ถ้าไม่ใช่วันหยุดจะทำสิ่งที่ชอบไม่ได้หรือ โดยเขาพูดกันในบทนี้นะคะ ประมาณว่าให้เราลองคิดถึงวันธรรมดาที่เราทำงาน แล้วเราเลิกกันประมาณหกโมง หรือว่าบางคนอาจจะเลิกสี่โมงไวสุด แต่บางคนอาจจะเลิกเหมือนพิงเลิกประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็จะเหลือเวลาสำหรับวันนั้นเนี่ยเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมง ทีเนี้ยเขาก็เลยคิดว่าคนที่ทำงานทุกวันอย่างเงี้ยอย่างเรานะคะเอ่อกลับมาแล้วจะนอนต่อแล้วก็ตื่นมาเพื่อวนไปทำงานตอนเช้าอีกวันนึงแบบวนลูปไปเรื่อยๆแบบเนี้ยแล้วเราก็จะเก็บโควต้าวันหยุดเสาร์อาทิตย์เพื่อไปทำอย่างอื่นที่เราอยากทำเนี่ยมันโอเคแล้วใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราลองมาคำนวณกันดูเนี่ยค่ะเอ่อในวันที่เราทำงานกลับมาแล้วเรายังมีเวลาเหลือประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงหลังจากหักสิ่งต่างๆทั้งการเดินทางแล้วก็การทำงานแล้วเนี่ยเรายังมีเหลือประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงถ้าเราคิดว่าในหนึ่งอาทิตย์ในทุกวันเราใช้เวลาช่วงนี้ค่ะไปกับการทำโปรเจกต์อย่างอื่นที่เราชอบแล้วเราก็ลองแบ่งเวลาดูว่าเราจะทำ สองถึงสาม ชั่วโมงต่อวันเนี่ยเราจะทำอะไรบ้างเราก็จะสามารถที่จะมีเวลาว่างในหนึ่งอาทิตย์ในวันทำงานเนี่ยค่ะประมาณ สิบถึงเอ่อ สิบห้า ชั่วโมงเลยค่ะ ซึ่งมันก็จะเทียบเท่าประมาณวันหยุดจริงๆ โดยเขาก็พูดถึงในข้อแรกว่าถ้าไม่ใช่วันหยุดจะทำสิ่งที่ชอบไม่ได้หรอ อันเนี้ยเหมือนให้เราตอบตัวเองว่าถ้าเราไม่รอเสาร์อาทิตย์จริงๆ แล้วเราลองทำสิ่งที่ชอบใน จันทร์อังคารถึงวันศุกร์เนี่ยค่ะ ลองดูว่าในสองชั่วโมงที่เราเหลือในหนึ่งวันเราจะสามารถทำอะไรได้บ้าง โดยถ้าเรามองสเกลใหญ่ก็คือในสองชั่วโมงเราจะมองว่ามันแป๊บเดียวมาก แต่ว่าในหนังสือก็จะมีทริคช่วยบอกว่าเราลองเปลี่ยนมาเป็นจดจ่อกับนาทีดีไหมว่าในสองชั่วโมงจริงๆแล้วมันมีถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเลยนะ เราสามารถที่จะแบ่งเวลาทำอย่างอื่นได้แบบด้วยความจดจ่อมันจะทำได้มากขึ้นโดยในข้อนี้เนี่ยค่ะมันมีการพูดถึงว่ามีคนคนหนึ่งเป็นนักเขียนนะคะเขาเอ่อต้องตัดคลิป YouTube ในเอ่อสองคลิปต่อหนึ่งวีคทีเนี้ยเขาก็จะทำแค่เสาร์อาทิตย์ก็คือใช้เวลาเสาร์อาทิตย์ทำเนี่ยในการตัดสองคลิปเนี่ย สี่ถึงห้า ชั่วโมงแต่เขาลองทดลองทำในวันในวันที่ทำงานจริงๆหลังเลิกงานเนี่ยค่ะปรากฏว่าแบ่งทำหนึ่งคลิปเนี่ยใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงครึ่งเท่ากับว่าเขาใช้สองคลิปเนี่ยค่ะสามชั่วโมงแตกต่างจากในวันหยุดที่เรารู้สึกว่าเรายังมีเวลาเหลืออีกเยอะในหนึ่งวันเราก็เลยใช้มันไปประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลยทั้งๆที่เราสามารถที่จะเอ่อหดเวลาให้มันสั้นลงได้แล้วก็เพื่อจะมีเวลาวันหยุดได้มากขึ้นแต่ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเรามีเวลาเหลือเฟือในวันนั้นเราเลยใช้เวลามากไปกว่าปกติดังนั้นเราสามารถที่จะ วางแผนใหม่ได้ค่ะในสิ่งที่เราชอบแล้วเอามาทำในวันธรรมดาแล้วก็ลองแบ่งทำดูแล้วก็ในสองชั่วโมงนั้นเราสามารถที่จะทำให้งานเราเสร็จได้ทันถ้าเรามีความจดจ่อมากพอ ค่ะอันนี้ก็คือเป็นแค่การลองเล็กๆของคนที่เขาเขียนนะคะอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างว่าเราคำตอบของข้อนี้ก็คือเราสามารถที่จะทำสิ่งที่ชอบได้ในวันหยุดค่ะโดยที่เราสามารถที่จะจดจ่อกับมันแล้วเราก็วางแผนกับมันแบ่งกับมันในห้าวันดีๆค่ะ ค่ะต่อไปก็จะเป็นคำถามที่สองที่บอกว่าถ้าทำงานนี้ไปตลอดชีวิตฉันจะมีความสุขไหมอันนี้ก็คือเหมือนให้เราตอบตัวเองให้ได้ว่าถ้าเราทำงานนี้ไปตลอดชีวิตเราจะมีความสุขจริงๆหรือเปล่าลองเอาเวลาหลังเลิกงานเนี่ยค่ะแบ่งไปทำอย่างอื่นที่เราชอบสักสองชั่วโมงไหมทำสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะในวันที่เราเกษียณจริงๆเราจะได้มีงานอย่างอื่นทำต่อไปได้เรื่อยๆโดยเป็นสิ่งที่เราชอบด้วยค่ะ แล้วคำถามที่สามก็คือแค่เงินเดือนเพียงอย่างเดียวจะว่าอนาคตได้หรืออันนี้เหมือนเป็นคำถามให้เราฉุกคิดว่าถ้าเราทำแค่อาชีพเดียวในทุกๆวันแล้วเราก็กลับมานอนวนไปแล้วก็ตื่นเช้าไปทำงานอีกกลายเป็นว่าเราจะมีแค่งานเดียวเพื่อเอ่อเงินเดือนแค่แค่งานเดียวแล้วเราจะสามารถที่จะเลี้ยงชีพเราได้ไหมสมมติถ้าเราเกษียณมันคงจะดีถ้าเรามีงานรองรับเราหลังจากเกษียณไปแล้วแล้วมันเป็นงานที่เราชอบด้วยอันนี้จะเป็นสอดคล้องกับข้อสองนะคะแล้วคำข้อคำถามข้อที่สี่ก็คือถ้าลาออกแล้วจะได้ทำสิ่งที่ชอบไหมอันนี้จะสอดคล้องกันมาหมดเลยก็คือถ้าเราเริ่มทำโปรเจกต์ที่เราชอบตั้งแต่วันนี้เนี่ยค่ะมันจะสะสมส่งผลให้เราอาจจะสามารถทำต่อไปได้เรื่อยๆจนถึงวันที่เราแบบหมดอายุขัยไปเลยก็ได้ค่ะเพราะว่าเราได้เริ่มทำโปรเจกต์ของเราตั้งแต่วันนี้แล้วค่ะ เป็นการปูพื้นฐานให้กับสิ่งที่เราจะทำหลังเกษียณและเป็นสิ่งที่เราชอบในอนาคตได้ด้วยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นประมาณเอ่อ ตัวอย่างของหนังสือที่เป็นยกมาฝากในวันนี้ค่ะ ก็เลยจะชวนพี่ๆคุยถึงคำว่า work life balance ของพี่ๆแต่ละคน เพราะว่าพิงจะพบเห็นว่าพี่ๆจะทำงานกันคนละเวลากัน ก็เลยอยากฟังความคิดเห็นว่าคำว่า life ใน work life balance ของพี่ๆมีอะไรบ้างค่ะ
เพื่อนๆสามารถติดตามรายการคุยข่าวเช้านี้ผ่านทาง Twitter Thai Crypto News ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดโมงถึงเก้าโมงเช้านะครับ แล้วเจอกันครับผม